เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าได้ตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณอย่าแบ่งศักดิ์ศรี วันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมขืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดรำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวล ถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ อย่างมงายโลภหลง เพราะคงกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ เอาแค่นี้เนาะ เอาแถมอีกเพลงได้ไหม เป็นอย่างนี้แหละ